ตำนาน โรงหนังวังเจ้าปรีดา ของนายชัย บำรุงตระกูล โรงหนังยุคเฟื่องฟูสมัยรัชกาลที่ 5 ในสมัยปลายรัชกาลที่ 5 ภาพยนตร์หรือหนังได้แพร่เข้าสู่สยาม กลายเป็นวัฒนธรรมใหม่ของคนไทยที่ให้ความสนใจมาก จนเป็นที่นิยมอย่างรวดเร็ว คนไทยคนแรกๆ ที่ดำเนินกิจการด้านนี้คือนายชัย บำรุงตระกูล เจ้าของโรงหนังวังเจ้าปรีดา ซึ่งเคยได้นำหนังไปฉายถวายให้รัชกาลที่ 5 และรัชกาลที่ 6 ทอดพระเนตรมาแล้ว นายชัย บำรุงตระกูล เดิมชื่อสุ่น ชัย เกิดเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม ปี 2423 ที่บ้านปากคลองวัดทองธรรมชาติ คลองสาน ธนบุรี เป็นบุตรคนสุดท้องของนายริ้วและนางเอม ซึ่งมีอาชีพค้าขายใช้ยี่ห้อในการค้าว่า เลียงฮะ นายชัยทำกิจการค้าขายช่วยเหลือบิดามารดา จนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ก็สามารถเปิดร้านค้าของตนเองแห่งแรกขึ้นที่ตึกมุมถนนพาหุรัดกับถนนตรีทอง มีชื่อว่า สยามตรีเพชร การค้าขายเติบโตขึ้นก็ขยายกิจการเปิดร้านค้าแห่งใหม่มีชื่อว่า รัตนมาลา นอกจากนี้นายชัยยังได้ตั้งโรงภาพยนตร์ขึ้นอีกด้วย คือโรงหนังวังเจ้าปรีดา ต่อมาเปลี่ยนเป็นโรงภาพยนตร์พัฒนารมย์ โรงหนังสิงคโปร์ ต่อมาเปลี่ยนเป็นโรงหนังเฉลิมบุรี โรงหนังฮ่องกง ต่อมาเปลี่ยนเป็นโรงหนังเฉลิมเวียง โรงหนังปีนัง ต่อมาเปลี่ยนเป็นโรงหนังศรีบางลำพู และโรงหนังชวา โรงหนังวังเจ้าปรีดาอยู่ริมคลองถมถนนเจริญกรุง ตั้งขึ้นราวปี 2450 มีชื่อเรียกอีกชื่อว่าโรงกรุงเทพซีนีมาโตกราฟ มีนายชัยเป็นผู้จัดการบริษัทรูปยนต์กรุงเทพ ทำการบริหารดูแลกิจการ ชื่อโรงหนังวังเจ้าปรีดานี้มีที่มาจากพระนามของพระเจ้าราชวงศ์เธอ พระองค์เจ้าปรีดา พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหนังสืองานศพของนายชัยระบุว่า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นำภาพยนตร์ไปฉายถวายทอดพระเนตรหลายครั้ง และพระองค์ก็ได้พระราชทานสิ่งของเป็นที่ระลึกแก่นายชัยหลายอย่าง รวมถึงตราแผ่นดินประจำห้างรัตนมาลาเพื่อเป็นเกียรติยศด้วย ครั้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 ก็ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นำภาพยนตร์ไปฉายถวายทอดพระเนตรหลายครั้งเช่นกัน โดยพระราชนิยมว่าเป็นข้าหลวงเดิมและสหชาติ จึงทรงพระเมตตานายชัยเป็นพิเศษ และได้รับพระราชทานตราครุฑประดับห้างรัตนมาลา บริษัทของนายชัยเคยนำภาพยนตร์ไปฉายประชันกับโรงหนังเจ้าอื่นๆ ในคราวการสมโภชพระบรมรูปทรงม้า เมื่อปี 2451 โดยบริษัทรูปยนต์ตั้งโรงหนังอยู่ทางด้านเหนือของลานพระบรมรูป ตอนใต้เป็นโรงหนังบริษัทญี่ปุ่น ตอนกลางเป็นโรงหนังของกรมขุนสรรพสาสตรศุภกิจ หนังสือพิมพ์ไทย ลงข่าวไว้ว่าเมื่อเวลา 4 ทุ่มรัชกาลที่ 5 เสด็จพระราชดำเนินประทับพลับพลาหน้าโรงหนังแตรวงบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี พอสุดเสียงแตรแล้วโรงหนังของนายชัยก็เริ่มฉาย แล้วโรงหนังทางใต้กับโรงกลางก็ฉายตามลำดับไป ประชาชนต่างก็มาชมภาพยนตร์กันเป็นจำนวนมาก กิจการโรงหนังของนายชัยได้ขายหรือถูกรวมเข้ากับบริษัทพัฒนากร อเนกนาวิกมูลสันนิษฐานว่าอาจขายราวปี 2464 ถึง 2465 เนื่องจากพบข้อความในหนังสือพิมพ์ วายาโม ฉบับวันที่ 20 กรกฎาคม ปี 2465 ว่าบริษัทพัฒนากรมีทุนรอนมาก ภาพยนตร์ของนายซุ่นใช้รัตนมาลาต้องยกเข้ารวมกันเป็นบริษัทเดียว ซึ่งบริษัทพัฒนากรเป็นของนายโลวอเปงทอง เจ้าของห้างซินซินอฮะถนนพาหุรัด เดิมบริษัทรูปยนต์ของนายชัยกับบริษัทพัฒนากรแข่งขันกันอย่างดุเดือดถึงพริกถึงขิง โรงหนังวังเจ้าปรีดาเคยลงโฆษณาไว้เมื่อราวปี 2452 เชิญชวนประชาชนให้มาชมภาพยนตร์ไว้ว่า ได้รับหนังเข้ามาใหม่หลายสิบชุด มีชุดรบโดยทางบกแลเรือเปนหลายอย่าง ดูน่าพิศวงมากแอละมีเรื่องแปลกต่างๆ สวยงามน่าชมจริงๆ หนังใหม่ๆ เหล่านี้จะได้ออกฉายให้ท่านชมตั้งแต่วันนี้แลต่อไป แลจะมีชุดรบต่างๆ กำกับด้วยทุกวัน ทั้งไฟที่ฉายก็เห็นกระจ่างชัดดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมา ส่วนโรงความสะอาดเรียบร้อยหรือเย็นสบายอย่างไรนั้น ท่านคงทราบได้ตลอดแล้ว เพราะมีพัดไฟฟ้าถึงเจ็ดพัด อาจเปลี่ยนอากาศมิให้อบร้อนอยู่ได้เลย หลังจากบริษัทพัฒนากรไปเชิญนายเซียวซองไอ้วนมาเป็นผู้จัดการราว 6 ถึง 7 เดือน กิจการโรงหนังของบริษัทพัฒนากรก็เติบโตสูงมาก จนที่สุดก็รวมกิจการของบริษัทรูปยนต์เข้ามาสำเร็จ และเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นสยามภาพยนตร์บริษัท ส่วนกิจการอื่นของนายชัยนั้นปรากฏว่ากิจการที่ห้างสยามตรีเพชร พอถึงประมาณปี 2474 ราชการได้ขยายถนนตรีเพชร จึงได้รื้อและยุบห้างลงและย้ายไปรวมอยู่กับห้างรัตนมาลา จนถึงปี 2532 ห้างรัตนมาลาก็ถูกรื้อเป็นห้างดิโอลด์สยาม บั้นปลายของนายชัยนั้นด้วยความเป็นคนใจกว้างใจบุญชอบช่วยเหลือผู้อื่นบริจาคทรัพย์บำรุงสาธารณกุศลบ่อยครั้ง หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองจึงได้รับเกียรติให้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรประเภทที่ 2 ทำหน้าที่หนึ่งสมัย ต่อมาปี 2485 ป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูงจนเป็นอัมพาต แต่ก็รักษาพยาบาลเป็นอย่างดี อาการจึงไม่รุนแรงและใช้ชีวิตเป็นปกติสุขเรื่อยมา กระทั่งนายชัยถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน ปี 2497 รวมอายุ 74 ปี